อ้าวนักเรียนจ๋าวันนี้เรียนอะไร วันนี้เรียนเรื่องสำนวนลูกสำนวน นักเรียนรู้จักสำนวนไหมคะป.4 น่าจะ จำไม่ได้นะเอามาดูค่ะสำนวนสำนวนหมายถึงอะไรนะคะสำนวนก็หมายถึง คำที่มันผูกขึ้นมาต่อกันนะลูกเพื่อให้มันเป็นข้อคิดสะกิดใจ ให้แก่ผู้ฟังอ่ะลูกว่าผู้ฟังเนี่ยนะแบบมีการกล่าวสำนวนมันก็จะมีการเปรียบเทียบใช่ไหมคะมีการท้วงติงได้ข้อคิดสะกิดใจให้แก่ผู้ฟังหรือว่าผู้อ่าน คนไทยกับสำนวนเนี่ยเป็นเรื่องที่คู่กันมากเลยลูก คนไทยกับสำนวนเป็นเรื่องที่คู่กันขาดกันไม่ได้นะคะเอามาดูค่ะสำนวนเป็นยังไงอะ สำนวนนะคะสำนวนแบ่งออกได้เป็น5ประเภทนะคะลูกก็ประเภทที่1ประเภทที่1ก็คือสำนวนที่ใช้เปรียบเทียบ ประเภทที่1นะคะเป็นสำนวนที่ใช้เปรียบเทียบเพื่อให้เข้าใจเรื่องที่พูดถึง แฝงไปด้วยข้อคิด สำนวนที่เนี่ย สำนวนใช้เปรียบเทียบเนี่ยเพื่อให้เข้าใจเรื่องที่พูดถึงเนี่ยเขาเรียกว่าคำพังเพย สำนวนนี้เรียกว่าคำพังเพยนะคะ เช่น เงยหน้าอ้าปาก หมายความว่าให้มีฐานะดีขึ้นพอที่จะทัดเทียมกับคนอื่น น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าอย่างเงี้ย แปลว่าต้องพึ่งพาอาศัยกันนะคะ เอาหูไปนาเอาตาไปไร่ ก็หมายความว่าแซงทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นเช่น แบบเธอจะทำอะไรก็เรื่องของเธอฉันจะเอาหูไปนาเอาตาไปไร่แบบนี้นักเรียนคะ คราวนี้มาดูข้อที่2ข้อที่2เนี่ยเป็นสำนวนที่ได้จากการเปรียบเทียบ สำนวนที่ใช้เปรียบเทียบเพื่อสอนให้ทำหรือให้เว้นจากสิ่งที่ไม่ให้ทำนะคะเช่นเฮ้ยเธออย่าตามใจปากนะถ้าตามใจปากจะมากหนี้อย่างเงี้ยแปลว่าเขาสอนว่าอย่าเห็นแก่กินนะถ้าเห็นแก่กินน่ะมันจะสิ้นเปลืองมากอย่างเงี้ยค่ะ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม ก็หมายความว่าเรียนรู้ไว้ไม่หนักเรี่ยวแรงหรือเสียหายอะไรเลย น้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอกแปลว่าแม้จะไม่พอใจก็ยังแสดงสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสได้อยู่แบบนี้นะคะสำนวนแบบนี้นะลูกเรียกว่าสุภาษิตค่ะลูกสำนวนแบบนี้เรียกว่าสุภาษิตนะคะ ต่อไปข้อที่3นะคะสำนวนที่เป็นโวหารแสดงความหมายแฝง มาดูข้อนี้ สำนวนที่เป็นโวหารแสดงความหมายแฝงมันเป็นยังไง ก็คือคำเนี่ยมันจะมีทั้งความหมายตรง แล้วก็ความหมายแฝง ความหมายตรงก็เช่นคำว่าชักใยใช่ไหมลูกแมงมุมชักใยคำว่าชักใยเนี่ยเป็นความหมายตรง แต่ถ้าเกิดบอกว่ากลุ่มผู้ประท้วงมีคนชักใยอยู่ข้างหลัง แสดงว่าคำว่าชักใยเนี่ยเป็นความหมายแฝง ก็คือมันไม่ได้ชักใยจริงๆอ่ะลูก มันก็เลยเป็นความหมายแฝง อย่างเช่นคำว่าใต้ดิน ที่กรุงเทพมีรถไฟฟ้าใต้ดิน ก็คือรถไฟฟ้าอยู่ใต้ดิน ไส้เดือนอยู่ใต้ดิน อย่างเงี้ย เป็นความหมายที่มีความหมายตรงนะคะ ส่วนถ้าเขาบอกว่าเขาอะทำอาชีพใต้ดิน แสดงว่าไอเนี่ยมันจะต้องทำอาชีพที่มันไม่ดี มันไม่ได้ไปขุดรูอยู่ใต้ดินจริงๆหรอกลูก อย่างนี้เป็นความหมายแฝง เขาทำอาชีพใต้ดินอย่างเงี้ยค่ะ เขาขายหวยใต้ดินอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้ไปขุดรูอยู่ใต้ดินใช่ไหมลูก เพียงแต่เขาทำอาชีพที่มันไม่สุจริตนะคะต่อไปข้อที่4 ข้อ4คือนี่นะคะ สำนวนที่เป็นปริศนาคำทาย เป็นยังไง ก็ที่นักเรียนทายกันนั่นแหละลูก อะไรเอ่ย สูงเยี่ยมเทียมฟ้า ดูไปดูมาต่ำกว่าหญ้านิดเดียว ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก อะไรคะ สูงเยี่ยมเทียมฟ้า ดูไปดูมาต่ำกว่าหญ้านิดเดียว ภูเขาจ้ะ ภูเขา อะไรเอ่ย เขียวชอุ่ม พุ่มสวัย ไม่มีใบ มีแต่เม็ด เขียวชอุ่ม พุ่มสวัย ไม่มีใบ มีแต่เม็ด อ๋อ คือฝนนะจ๊ะ ฝน เพราะว่าฝนตกลงมาทำให้เขียวชอุ่มนะคะ อะไรเอ่ย ข้างนอกเป็นประตูไม้ ข้างในประตูเหล็ก ผ้าแดงผืนเล็กๆ ตากไม่แห้งสักที เริ่มรู้สึกงงแล้วใช่ไหมลูก ข้างนอกประตูไม้ หมายถึงปาก ข้างในประตูเหล็ก หมายถึงฟัน ผ้าแดงผืนเล็กๆ ไม่รู้จักแห้งนะคะ เรียกว่าลิ้นนะคะ เฉลยปากฟันลิ้นนะคะ นี่คือข้อที่4ต่อไปข้อที่5 สำนวนที่เป็นคำขวัญ สำนวนสุดท้ายนะคะลูก สำนวนที่เป็นคำขวัญเป็นยังไง ก็เป็นสำนวนที่แต่งขึ้นสั้นๆนะคะ มีสัมผัสคล้องจอง มีความหมายที่ดี เพื่อจูงใจให้ข้อคิดในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เช่น สำนวนนี้เราพูดกันติดปากมากเลย เด็กดี เด็กดีเป็นสีแก่ชาติ เด็กฉลาดชาติเจริญ นี่ แบบนี้นะคะ เป็นสำนวนที่เป็นคำขวัญ เด็กดีเป็นสีแก่ชาติ เด็กฉลาดชาติเจริญ แต่ถ้าเด็กโง่ล่ะ เด็กขี้เกียจล่ะ โอ้ตายแล้ว ชาติเราจะเป็นชาติสุดท้ายของเอเชียไหมนะคะ ของเอเชียหรือเปล่า เพราะฉะนั้นนะ นักเรียนนะคะ จะต้องเป็นเด็กที่ดี เป็นสีแก่ชาติ เด็กฉลาดชาติเจริญนะ อ้าว เรียนเรื่องนี้เสร็จแล้ว ทำอะไร เปิดแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยจ้า นะคะ วันนี้นะคะการบ้านนะทำงานหน้า 17 ถึงหน้า 23 หน้า 17 ให้แต่งเอาคำพวกนี้นะ ทุกคำเลยนะลูกนะ ทุกคำเลยนะคะ เอามาแต่งเป็นเรื่องราว ไม่ยากนะ เอามาแต่งเป็นเรื่องตามจินตนาการเลยลูก สุนทรภู่พระอภัยมณีสุดสาครนางเงือกพระฤาษีเกาะแก้วพิสดารม้านิลมังกร นักเรียนอาจจะเอานักเรียนไปคลอดลูกอยู่ที่เกาะแก้วพิสดารก็ได้นะ แล้วแต่นักเรียนเลยนะคะ หน้านี้หนึ่งหน้านะ หน้าที่สอง หน้าที่สองจงบอกความหมายของสำนวนต่อไปนี้นะสำนวนต่อไปนี้นะ มีคำว่าเก็บหอมรอมริบ เก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน เก็บเล็กผสมน้อยนะคะ มีแค่3คำ นักเรียนสามารถค้นได้ใน Google นะคะ ข้อที่3อ่านสำนวนต่อไปนี้ แล้วก็เขียนให้ตรงกับความหมาย มีความหมายมาให้แล้วนะคะ นักเรียนก็เอาสำนวนมาเติมด้านหน้าเอง เติมให้ตรงกันนะลูกนะ เติมให้ตรง ต่อไปข้อที่4บอกความหมาย แล้วก็คำสอนของสุภาษิตต่อไปนี้ แล้วก็วาดภาพประกอบนะคะ บอกความหมายแล้วก็วาดภาพประกอบเลยส่วนใหญ่ นักเรียนวาดให้สวยนะ แบบนี้ไม่เอานะจ๊ะ แบบนี้ไม่น่าตรวจเลยอะ่ะ นักเรียนวาดภาพให้สวยแล้วระบายสีมาให้ครูด้วยนะคะ ตั้งอกตั้งใจทำงานนะ อ้าว นักเรียนก็ทำยาวไปยาวไป มีทั้งหมด ต่อไปข้อที่5วาดภาพสำนวนต่อไปนี้นะคะ วาดภาพสำนวนต่อไปนี้ที่เป็นปริศนาคำทาย ข้อ1อะไรเอ่ย 4คนหาม 3คนแห่ 2คนพับ คน1ปัดแส้ 4คนหาม 3คนแห่ 2คนพัด คน1ปัดแส้ นักเรียนก็วาดภาพมานะคะ มันแปลว่าอะไรนะ ถ้าทำไม่ได้จริงๆ นักเรียนค้นหาใน Google นะคะ ไม่ยากนะคะ อ้าว ยาวไปนะคะ ไปจนถึงหน้าที่ 23 หน้าที่ 23 ก็มีอะไรอ่ะ นำคำต่อไปนี้แต่งประโยคให้มีความหมายตรงและความหมายแฝง นะคะ ก็มีคำว่าหุ่นยนต์ มาดูตัวอย่างก่อนนะ ฉันชอบรับประทานหมูพะโล้ คำว่าหมูนะ คำว่าหมู หมูพะโล้เนี่ยคือหมูจริงๆใช่ไหมลูก เนื้อหมูเอาไปทำพะโล้ใช่ไหมคะ ต่อไปข้อสอบวิชาภาษาไทยนี่หมูจริงๆเลย อันนี้เป็นความหมายแฝง ก็คือมันไม่ได้เอาหมูอุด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 มาเรียนในวิชาภาษาไทยนะ แต่มันหมายความว่าวิชาภาษาไทยนี้ง่ายมากเลยนะคะ เป็นความหมายแฝง แล้วก็มีคำว่าหุ่นยนต์นางฟ้าปลาซิวเด็กเลี้ยงแกะแล้วก็เปรี้ยวมาให้นักเรียนทำแค่5ข้อ นักเรียนก็สร้างสรรค์นะลูกนะ สร้างสรรค์เด็กฉลาดชาติเจริญนะจ๊ะ ทำถึงแค่หน้า23แค่นี้ก็พอแล้วลูก ทำไปเรื่อยๆ ครูคิดว่านักเรียนน่าจะใช้เวลาทำประมาณแค่อย่างมากก็แค่ชั่วโมงหนึ่งก็เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมนะจ๊ะ เด็กดีเป็นศรีแก่ชาติ เด็กฉลาดชาติเจริญ ดูคลิปนี้แล้วทำการบ้านเลยนะลูกนะสำหรับวันนี้แค่พอแค่นี้ค่ะ